สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นเรื่องตัวประกอบนะครับแล้วก็ตรงกับแบบฝึกหัดที่ 1.2 นะครับ คำถามนะครับ 14 เป็นตัวประกอบของ 28 หรือไม่เพราะเหตุใดนะครับ การที่ 14 จะเป็นตัวประกอบของ 28 ได้หมายความว่า 14 ต้องไปหาร 28 แล้วลงตัวนะครับ แล้วเราก็ลองตรวจสอบดูนะครับ28 ตั้งหารด้วย 14 นะครับ 14 คูณจำนวนใดนอได้ 28 ก็รับ2นะครับ14 2 เป็น 28 ลบกันเหลือ 0 อย่างนี้เรียกว่าหารลงตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตอบว่าเป็นนะครับ โอเค ตอบ เป็นเพราะ 14 หาร 28 ลงตัวนะครับ สั้นๆ ง่ายๆนะครับ ต่อไปครับข้อที่ 2 8 และ 48 เป็นตัวประกอบของ 48 หรือไม่เพราะเหตุใดนะครับ อันนี้จะต้องตรวจสอบ 2จำนวนนะครับจำนวนแรกคือ 8 นะครับ ตรวจสอบดูว่าหาร 48 แล้วลงตัวหรือไม่นะครับ แล้วก็จำนวนที่ 2 ครับ 48 ไปหาร 48 แล้วลงตัวหรือไม่นะครับ เริ่มจากจำนวนแรกก่อนนะครับ 48 หารด้วย 8 8 คูณจำนวนใดหนอได้ 48 ก็คือ 8 6 48 ลงตัวพอดีนั่นเองนะครับ ต่อไปครับ 48 หารด้วย 48 นะครับ อันนี้แน่นอนครับตัวมันเองหารตัวมันเองต้องลงตัวอยู่แล้วนะครับ รับ 1 นะครับ ลบกันเหลือ 0 อย่างนี้เรียกว่าหารลงตัวทั้ง 2จำนวนนั้นก็ต้องตอบว่าเป็นนะครับ โอเค ตอบเป็น เพราะ 8 และ 48 หาร 48 ลงตัวครับ ต่อไป ข้อที่ 3 นะครับ อันนี้ หลายจำนวนเลยนะครับ มี 2 3 4 6 2 3 4 6 8 เป็นตัวประกอบของ 16 หรือไม่นะครับ เพราะเหตุใดนะครับ เราก็เริ่ม ตรวจสอบทีละจำนวนนะครับ 2 ไปหาร 16 แล้วลงตัวหรือไม่ อันนี้ขออนุญาตคิดในใจนะครับ มีนะครับ2คูณ8เป็น 16 นั่นเองนะครับ ลงตัวนะครับ ต่อไป 3ไปหาร 16 แล้วลงตัวหรือไม่ อันนี้ไม่มีนะครับ ไม่ลงตัว อันนี้มาร์กไว้ก่อนนะครับ เอาเฉพาะที่ลงตัวก่อนละกัน2ลงตัวนะครับ3ไม่ลงนะครับ ต่อไป4ครับ ตรวจสอบ4ว่าลงตัวหรือไม่นะครับ4คูณจำนวนใดนอนแล้วได้16 มีไหมครับมีนะครับ อย่างนี้เรียกว่าเป็นตัวประกอบนะครับ เพราะว่าหารแล้วลงตัวนะครับ ต่อไปครับ6 ไปหาร 16 ลงตัวหรือไม่นะครับ ไม่มีนะครับ ได้แค่ 6 2 12นะครับ6 3 18 ก็เกินนะครับ อย่างนี้เรียกว่าไม่ลงตัวนะครับ ต่อไปครับ 8 เป็นตัวประกอบของ 16 หรือไม่นะครับ อันนี้เป็นนะครับ8 2 16 นะครับ งั้นข้อนี้เราจะสรุปตอบว่าเป็นหรือไม่เป็นนะครับ ให้นักเรียนดูตรงนี้ครับ ถ้าเจอคำถามนี้หมายความว่าเขาถามว่าทั้งหมดนั่นเองครับจำนวนที่ให้มาทั้งหมดเป็นตัวประกอบของ 16 หรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบว่าไม่นะครับ เหตุผลเพราะว่า มันมี 2 4 และ 8 ที่ หาร 16 ลงตัว นะครับ แต่นะครับ มีข้อยกเว้นตรงนี้ครับ แต่นะครับ 3 และ 6 หาร 16 ไม่ลงตัวนะครับ เนื่องจากว่า มันไม่ได้หารลงตัวทุกจำนวนนะครับ เราก็เลยตอบว่าไม่เป็นนะครับ ยังขาด 3 กับ 6 นะครับ ที่ยังหารไม่ลงตัว ต่อไปครับ ข้อที่ 4 ครับจำนวนนับตั้งแต่ 20 ถึง 50 จำนวนใดบ้างมี 7 เป็นตัวประกอบ ก็คือ ตั้งแต่ 20 นะครับ ไปจนถึง 50 นะครับ มีจำนวนใดบ้างที่ 7 หารลงตัวนั่นเองนะครับ เริ่มนะครับจำนวนตั้งแต่ 20 ก็คือต้องรวม 20 ด้วย แต่ว่า 20 หารด้วย 7 ไม่ลงตัว เพราะฉะนั้น ก็นับถัดไปครับ ก็จะไปเจอจำนวนแรกคือ 21 นั่นเอง 7 3 21 นะครับ จากนั้นเราก็นับเพิ่มทีละ 7 ไปเรื่อยๆเลยครับ ก็จะได้ 28 ครับ ได้ 35 ครับ เพิ่มไปอีก 7 ก็ได้ 42 ครับ เพิ่มไป 7 ก็ได้ 49 โอเคนะครับ ถ้าเพิ่มต่อไปอีก มันก็จะเกิน 50 นะครับ ก็จะเกินขอบเขตที่โจทย์กำหนดให้แล้ว เพราะฉะนั้นก็ตอบ แค่ 5 จำนวนนี้เท่านั้นนะครับ โอเค ต่อไปนะครับคำสั่งข้อที่ 2 นะครับ หาตัวประกอบทั้งหมดของจำนวนที่กำหนดให้นะครับ หมายความว่าให้หาทุกจำนวนที่สามารถนำมาหารจำนวนที่กำหนดให้ได้นะครับ ครูเริ่มจากตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ 22 นะครับ เวลาหานะครับ ตัวประกอบทั้งหมดของจำนวนที่กำหนดให้ให้นักเรียนหาทีละคู่นะครับ เมื่อได้ 1 นักเรียนก็ต้องได้ 22 มาด้วยนะครับ เนื่องจากว่า 1 กับ 22 คูณกันแล้วจะได้เท่ากับ 22 นะครับ เท่ากับจำนวนนับที่เราต้องการนะครับ ต่อไปครับ 2 ก็ต้องได้ 11 นะครับ เพราะว่า 2 คูณกับ 11 แล้วได้ 22 นะครับ ระหว่าง 2 ถึง 11 นะครับ มีจำนวนนับได้อีกที่เป็นตัวประกอบของ 11 หรือว่าไปหาร ขออภัยครับ ที่ไปหาร 22 ลงตัวนะครับ ปรากฏว่าไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าสิ้นสุดแล้วนะครับ ก็ ตอบแค่นี้นะครับ มีแค่ 4 จำนวนนะครับ ต่อไปครับ 37 นะครับจำนวนที่เป็นตัวประกอบของ 37 นะครับ จำนวนแรกเลยครับ มี 1 แล้วก็ 37 นะครับ 1 กับตัวของมันเองนั่นเองนะครับ จะหารลงตัว นะครับ1คูณ37 ได้ 37 นะครับ ต่อไปครับ มีอีกหรือไม่นะครับ ระหว่าง 1 จนถึง 37 นะครับ ระหว่าง 1 37 ก็จะเห็นว่าไม่มีแล้วนะครับ ข้อนี้ได้แค่ 2 จำนวนนะครับ โอเค ต่อไปครับ 39 นะครับ ตัวประกอบทั้งหมดของ 39 นะครับ คู่แรกก็จะได้ 1 กับ 39 นะครับ เพราะว่า 1 คูณ 39 แล้วได้เท่ากับ 39 นะครับ ต่อไปครับจำนวนที่ 2 ครับ คู่ที่ 2 นะครับ ได้ 2 ขออภัยครับ ได้ 3 ครับ กับ 13 นะครับ เพราะว่า 3 คูณกับ 13 แล้วได้เท่ากับ 39 นะครับ ระหว่าง 3 ถึง 13 มีอีกหรือไม่ที่เป็นตัวประกอบของ 39 หรือว่าไปหาร 39 ลงตัวนะครับ จะเห็นว่าไม่มีแล้วนะครับ ก็จบนะครับ ได้แค่ 4 จำนวนนะครับ ต่อไปครับ 46 นะครับ คู่แรกเลยครับ ได้ 1 แล้วก็ได้ 46 ครับ 1 กับตัวของมันเองนะครับ ทุกจำนวนจะต้องมี 1 กับตัวของมันเองที่หารลงตัวนะครับ ต่อไปครับเนื่องจาก 46 เป็นจำนวนคู่นะครับ เพราะฉะนั้น 2 ต้องมาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็หน้าที่เราก็คือหาว่า 2 คู่กับจำนวนใด หรือคูณกับจำนวนแล้วใดแล้วได้ 46 ซึ่งก็คือคูณกับ 23 นั่นเองนะครับ2คูณ23 แล้วจะได้ 46 นะครับ ระหว่าง 2 จนถึง 23 นะครับ ระหว่าง 2 กับ 23 มีจำนวนนับใดที่หาร 46 ลงตัวอีกหรือไม่นะครับ จะเห็นว่า ไม่มีนะครับ ถ้านักเรียนพิจารณาให้รอบคอบแล้วจะไม่มีนะครับ ข้อนี้ก็ได้แค่ 4 จำนวนนะครับ จำนวนต่อไปนะครับ54 ก่อนแล้วกันนะครับ ดูจำนวนนี้ก่อนนะครับ นะครับ54 ก่อนนะครับ จำนวนแรกนะครับมี 1 กับ 54 ครับ 1 กับตัวของมันเองนะครับ คู่ที่ 1 นะครับ คู่ที่ 2 ครับ 2 ต้องได้นะครับ เพราะว่า 54 เป็นจำนวนคู่ นะครับ คู่กับจำนวนใดนักเรียนคิดในใจไม่ได้ก็ลองทดดูนะครับ ก็จะได้ 27 นั่นเองนะครับ ถัดจาก 2 ไปแม่ 3 ได้หรือไม่นะครับถ้าไม่มั่นใจก็ลองตรวจสอบตั้งหารดูนะครับ ถ้าตั้งหารได้ถูกต้องจะเห็นว่า ได้เท่ากับรับ1นะครับหารพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับ3 1 3ลบกันเลย2 1 4 ลงมานะครับ3 8 24นะครับลงตัวพอดี เพราะฉะนั้น3คู่กับ 18 นั่นเองนะครับ ต่อไปครับ 4 หาร 54 ลงตัวหรือไม่นะครับตรวจสอบดูนะครับ4 1 4 ลบกันเหลือ 1 1 4 ลงมา 4 คูณจำนวนใดได้ 14 ไม่มี อันนี้เรียกว่าไม่ลงตัวก็ไม่ต้องหารต่อแล้วนะครับ ต่อไปครับ 5 ขอข้ามไปเลยเพราะว่าอันนี้ลงท้ายด้วย 4 นะครับ จะหารด้วย 5 ลงตัวก็ต่อเมื่อลงท้ายด้วย 5 กับ 0 เท่านั้นนะครับ ต่อไป 6 ครับ 6 คูณจำนวนใดหนอแล้วได้เท่ากับ 54 นะครับ ก็คือ 6 คูณ 9 นั่นเอง ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ก็คือได้ 6 กับ 9 นั่นเองครับ ระหว่าง 6 กับ 9 นะครับ ก็จะเหลือ 7 กับ ขออภัยนะครับ เหลือ 7 กับ 8 อยู่ แต่ 7 กับ 8 นั้นไม่สามารถไปหาร 54 แล้วลงตัวก็ถือว่าไม่ใช่ตัวประกอบ ลักษณะเช่นนี้ก็คือครบแล้วนะครับ ขออนุญาตไปต่อด้านบนแล้วกันนะครับ หรือว่าอันนี้ก็ได้ครับอยู่ตอนล่างนี้เลยก็ได้นะครับ เป็นคู่ๆนะครับ โอเค จบครับ ต่อไป 59 นะครับ คู่แรกเลยครับ ต้องเป็น 1 กับตัวของมันเองครับ 1 กับ 59 นะครับ1คูณ59 แล้วจะได้ 59 นะครับ นี่คือคู่ที่ 1 นะครับ ระหว่าง1ถึง59มีจำนวนนับใดอีกบ้างที่สามารถหาร 59 ลงตัว ถ้าพิจารณาให้รอบคอบแล้วตรวจสอบแล้วนะครับ จะเห็นว่าไม่มีนะครับ งั้นข้อนี้ตอบแค่ 2 จำนวนนะครับ โอเคครับ ต่อไปครับ60นะครับ60นะครับตัวประกอบทั้งหมดของ60นะครับทุกจำนวนของ60คู่ที่1ครับได้1กับ60ครับ1กับตัวของมันเองนะครับ1คูณ60แล้วจะได้เท่ากับ60นะครับ ต่อไป คู่ที่2ครับเนื่องจาก60เป็นจำนวนคู่2ต้องหารลงตัว2คูณจำนวนใดหนอก็2คูณกับ30นั่นเองนะครับ แล้วจะได้เท่ากับ60นะครับ ต่อไป3ลงตัวหรือไม่ลงตัวนะครับ3คูณจำนวนใดหนอได้60นะครับก็คือ3คูณกับ20นั่นเองนะครับ3คูณกับ20แล้วจะได้เท่ากับ60นะครับ คู่ต่อไปครับ4ได้หรือไม่นะครับ4ได้นะครับ ถ้านักเรียนบางคนคิดในใจไม่ได้อาจจะตั้งหารก็ได้นะครับ4คูณจำนวนใดหนอแล้วได้60 4 1 4นะครับลบเหลือ2ดึง0ลงมา4 5 20ลงตัวพอดีงั้น4คู่กับ15นั่นเองนะครับ4คู่กับ15นะครับ จำนวนถัดไปครับ5ได้หรือไม่5ได้อันนี้อยู่ในสูตรคูณที่เราท่องกันอยู่แล้วนะครับ5คูณ12หรือ5คู่กับ12นั่นเองนะครับ ถัดจาก5ไปมีอีกหรือไม่มีนะครับ6นะครับ6คู่กับ10นะครับ ระหว่าง6กับ10ก็จะเหลือตรงนี้นะครับ เหลือ7 8แล้วก็9นะครับแต่เนื่องจากว่า7 8แล้วก็9นั้นไม่สามารถไปหาร60ลงตัวนะครับก็ถือว่าไม่ใช่ตัวประกอบ เพราะฉะนั้นที่เราหามาก็ ครบแล้วนะครับมีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ตัวด้วยกันนะครับหรือ6คู่นั่นเองนะครับ โอเคต่อไปครับ68นะครับ จำนวนแรกครับคู่แรกเลยครับได้1คู่กับ68นะครับ1กับตัวของมันเองนะครับ ต่อไปครับคู่ที่2ต้องได้2แน่นอนเพราะ68เป็นจำนวนคู่นะครับ คู่กับ34นั่นเองนะครับ ถัดจาก2ไปแม่3ลงตัวหรือไม่นะครับ ถ้าใช้เทคนิคที่ครูเคยสอนให้นะครับ6บวก8จะได้เท่ากับ14เนื่องจากว่า14ไม่สามารถหารด้วยแม่3ได้นะครับ3หารไม่ลงตัวดังนั้น68ก็หารด้วย3ไม่ลงตัวฉะนั้น3ก็ข้ามไปนะครับ นี้ตรวจสอบดูครับแม่4ลงตัวหรือไม่นะครับ 68 หารด้วย 4 ลงตัวหรือไม่นะครับ ตรวจสอบนะครับ 4 1 4 ลบกันเหลือ 2 ดึง 8 ลงมา 4 7 28 ลงตัวนะครับ ได้ 4 คู่กับ 17 นั่นเองนะครับ คู่ต่อไปครับ 4 คู่กับ 17 ระหว่าง 4 ถึง 17 นะครับ มีจำนวนนับใดที่สามารถหาร 68 ลงตัวอีกหรือไม่ อันนี้ไม่มีแล้วนะครับ ถ้านักเรียนพิจารณาให้รอบคอบนะครับ ก็จะพบว่าไม่สามารถหาได้แล้วนะครับ ก็สิ้นสุดเพียงแค่นี้นะครับ ก็สรุปมีแค่ 3 คู่นะครับ โยงให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ 1 คู่กับ 68 2 คู่กับ 34 แล้วก็ 4 คู่กับ 17 นะครับ ได้ 3 คู่หรือ 6 จำนวนนั่นเองนะครับ จำนวนต่อไปครับ ขออนุญาต 75 ก่อนแล้วกันนะครับ จำนวนนี้ก่อนนะครับ คู่แรกครับได้ 1 กับ 75 ครับ 1 กับตัวของมันเองครับ คู่กันนะครับ คูณกันแล้วก็จะได้ 75 นะครับ เป็นตัวประกอบของ 75 แน่นอนนะครับ ต่อไปครับข้อสังเกต นะครับ เนื่องจาก 7 บวก 5 แล้วได้เท่ากับ 12 12 หารด้วย 3 ลงตัว เพราะฉะนั้น ต้องมี 3 เป็นตัวประกอบแล้วนะครับก็ตรวจสอบดูครับ 75 หารด้วย 3 3 2 6 ลบกันเหลือ 1 1 5 ลงมา 3 5 15ได้แล้วครับ 3 คู่กับ 25 นั่นเองนะครับ 3 คู่กับ 25ถัดจาก 3 ไปจำนวนที่เราควรจะมองคือ 5 นะครับ เพราะว่า 75 นั้นลงท้ายด้วย5ฉะนั้นแม่ 5 ต้องหาลงตัวแน่นอนนะครับ ลองหาดูครับว่า หาแล้วได้เท่าไหร่หรือว่าหาคู่ของ 5 แล้วจะได้จำนวนใดนั่นเองนะครับ 5 1 เป็น 5 ลบกันเหลือ 2 1 5 ลงมา 5 5 25 ก็คือ 5 คู่กับ 15 นั่นเองนะครับ ได้ 5 คู่กับ 15 นะครับ ระหว่าง 5 ถึง 25 มีจำนวนนับใดที่สามารถหาร 75 ลงตัวอีกหรือไม่ นะครับ จะเห็นว่าถ้าพิจารณารอบคอบแล้วไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ สิ้นสุดแค่นี้นะครับ ได้ 6 จำนวนหรือได้ 3 คู่นั่นเองนะครับ อันนี้ครบแล้วนะครับ โยงจับคู่ให้ดูอีกทีนึงนะครับ 1 คู่กับ 75 3 คู่กับ 25 นะครับ แล้วก็ 5 คู่กับ 15 นั่นเองนะครับ ต่อไปครับ 72 นะครับ จำนวนแรกเลยนะครับได้ 1 นะครับ แล้วก็คู่ของมันก็คือ 72 นะครับ ต่อไปครับ เนื่องจากว่า 72 เป็นจำนวนคู่ เพราะฉะนั้นแม่ 2 ต้อง ลงตัวแน่นอนนะครับ นักเรียนบางคนคิดในใจไม่ได้ก็เราอาจจะลองทดนะครับ 2 3 6 ลบกันเหลือ 1 ดึง 2 ลงมา 2 6 12 นะครับงั้น 2 คู่กับ 36 นั่นเองนะครับ ต่อไปครับ 3 ลงตัวหรือไม่นะครับ ลงนะครับเพราะว่าเคยบอกทริคหรือเทคนิคไปแล้วนะครับ7บวก2ได้เท่ากับ 9 ดังนั้นก็ต้องหารด้วย 3 ลงตัวนะครับ โอเคงั้น 3 คู่กับจำนวนใดหาคู่มันครับ 72 หารด้วยแม่ 3 ครับ 3 2 6 ลบกันเหลือ 1 ดึง 2 ลงมา 3 4 12 ก็ได้ 3 คู่กับ 24 นั่นเองนะครับ คู่ของ 3 คือ 24 นะครับ ถัดจาก 3 แม่ 4 ได้หรือไม่นะครับอันนี้ถ้า คิดในใจไม่ได้นักเรียนก็ลองทดดูนะครับ 72 หารด้วย 4 ครับ 4 1 4 ลบกันเหลือ 3 ดึง 2 ลงมา 4 8 32 นะครับ เพราะฉะนั้น 4 ได้นะครับ คู่กับ 18 นั่นเองครับ 4 คู่กับ 18ถัดจาก 4 ไป จำนวนที่เราควรจะมอง 5 ไม่ควรมองนะครับ ข้ามไปได้เลยนะครับ เพราะว่าลงท้ายด้วย 2 5 หารไม่ลงตัวอยู่แล้วนะครับ 6 ล่ะอันนี้อยู่ในสูตรคูณที่เราท่องกันเป็นประจำนะครับ 6 ได้นะครับ 6 คู่กับ 12 ถัดจาก 6 ไปแม่ 7แม่ 7 ลงตัวหรือไม่ 70เป็น 70 71 77 เกินนะครับ แม่ 8 ล่ะ8 ได้นะครับ 8 คู่กับ 9 8 9 72 อันนี้ก็ชนกันพอดีนะครับ อย่างนี้ก็ถือว่าครบแล้วนะครับ ทั้งหมดก็จะได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 จำนวนด้วยกันนะครับ โอเค อาจจะลืมนะครับ เวลาหานักเรียนต้องหาเป็นทีละคู่นะครับ อย่างเมื่อกี้คู่สุดท้ายนะครับ ได้ 8 คู่กับ 9 นะครับ คู่รองมาก็ 6 คู่กับ 12 นะครับ ขอเริ่มต้นใหม่เลยเกินนะครับ จากคู่แรกเลย อันนี้ 1 คู่ 72 นะครับ 2 คู่กับ36อโยงอ้อมมานี่ก่อนละกันนะครับ 3 คู่กับ 24 ขอแทรกตรงนี้เลยนะครับ 4 คู่กับ 18 6 คู่กับ 12 แล้วก็ 8 คู่กับ 9 นะครับ โอเค จำนวนต่อไปครับ 81 ครับ 81 ครับ 1 กับ 81 นะครับ 1 กับตัวของมันเองนะครับ 1 คูณ 81 ก็จะได้ 81 นะครับ ต่อไปครับ 2 ไม่ได้แน่นอน เพราะอันนี้ 81 เป็นจำนวนคี่ไม่ 2 หารไม่ลงตัวนะครับ จำนวนที่เราควรจะมองก็คือ 3 ครับ แล้ว 3 คู่กับจำนวนใดล่ะนะครับ ถ้านักเรียนบางคนคิดในใจไม่ได้ก็ตั้งทดครับ ขออภัยครับ ขยับขึ้นด้านบนนิดนึงนะครับ 3 2 6 นะครับ ลบกันเหลือ 2 ดึง 1 ลงมา 3 7 21 นะครับ ลงตัวพอดีงั้น 3 คู่กับ 27 นั่นเองนะครับ ถัดจาก 3 ไปจะมีจำนวนใดที่หาร 81 ลงตัวบ้างนะครับ 4ไม่ต้องมองนะครับ ข้ามไปได้เลยเพราะว่า 4 เป็นจำนวนคู่ไม่สามารถหาร 81 ได้อยู่แล้วนะครับ ต่อไปครับ 5 ก็ไม่ได้ข้ามไปเลย 6 ไม่ได้ 7 7 คูณจำนวนใดหนอไม่มีนะครับ 8 ข้ามไป 9มาจอดที่ 9 นะครับ 9 9 เป็น 81งั้น 9 คู่กับ 9 นะครับ แต่เนื่องจากว่ามันคือจำนวนเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราก็เขียนแค่จำนวนเดียวนะครับ สรุปก็ได้ 5 จำนวนนะครับ เดี๋ยวโยงจับคู่ให้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ คู่แรกครับได้ 8 กับขออภัยครับ 1 กับ 81 นะครับ คู่ที่ 2 ครับ 3 กับ 27 นะครับ แล้วก็คู่ที่ 3 ก็คือ 9 คู่กับตัวของมันเองนะครับ ก็เขียนแค่ตัวเดียว ต่อไปครับ 96ได้ 1 กับ 96 นะครับ ต่อไปแม่ 2 ต้องได้นะครับ เพราะ 96 เป็นจำนวนคู่นะครับ คู่กับจำนวนใดหนอบางคนคิดในใจไม่ได้ก็ทดนะครับ อันนี้ได้ 48 นะครับ ต่อไป 3ล่ะได้หรือไม่3 ได้นะครับ ในใจไม่ได้อาจจะตั้งหารหรือทดนะครับ 96 หารด้วยแม่ 3 ครับ 3 3 9 3 2 6 นะครับ ขออภัยครับ ลงตัวนะครับหาร 3 คู่กับ 32 นะครับ ต่อไป 4 ล่ะ ลงตัวหรือไม่บางคนไม่มั่นใจนะครับ หรือคิดในใจไม่ได้ก็ทดนะครับ 96 หารด้วยแม่ 4 นะครับ 4 2 8 ลบกันเหลือ 1 ดึง 6 ลงมา 4 4 16 ลงตัวนะครับ 4 คู่กับ 24 นะครับ ถัดจาก 4 ไปแม่ 5 ข้ามไปเลยนะครับแม่ 6 6 ล่ะไม่มั่นใจลองทดดูนะครับ 96 หารด้วย 6 ลงตัวหรือไม่ 6 1 6 ลบกันเหลือ 3 ดึง 6 ลงมา 6 6 36 ลงตัวนะครับ 6 คู่กับ 16 นั่นเองนะครับ 6 คู่กับ 16 นะครับ ถัดจาก 6 ไปแม่ 7 ไม่ได้นะครับ 72 84 นะครับ 73 บวกไปอีก 7 ก็ 91 นะครับ ถ้ารับ 14 ก็เกินไม่ได้นะครับ ต่อไปแม่ 8 8 ล่ะ 8 คู่กับ 12 อันนี้อยู่ในแม่สูตรคูณที่เราท่องกันอยู่แล้วนะครับ ถัดจาก 8 ไปก็จะเหลือ 9 10 แล้วก็ 11 แต่เนื่องจากว่า 3 จำนวนนี้ไม่สามารถหาร 96 ได้ลงตัวนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าไม่ใช่ตัวประกอบเพราะฉะนั้นตัวประกอบของ 96 ก็เลยมีเท่านี้นะครับ ลองนับดูได้กี่จำนวนนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 จำนวนด้วยกันนะครับ อย่าลืมนะครับการหาตัวประกอบของจำนวนนับทั้งหมดทุกตัวนะครับ ต้องหาทีละคู่นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้คุณครูด้วยนะครับ